ครับกับสวัสดี FC เด้อมื้อนี้เซียนนาดีพามา ตามแนวทาง อยู่วัด ปู่38เด้อครับเด้อ เซียนนาดีพามาตามเลขแนวทางวัดปู่38 หัวก็มาคลิปนี้คลิปแรกครับหวังว่า เลขปู่38นะ คือสิเป็น รอบ แหกมันของ แอดมินอยู่แล้วครับ ครับเขาไปตามเรียกปู่38นำกันครับ
ครับกรารนมัสการครับ
กราบนมัสการครับ
ครับ
ผม
ปู
นมัสการครับปู่
เริ่มต้น
ครับมาตามอีกปู
ครับ
<laughs> เพื่อความมั่นใจ
เก่าเก่าคือเก่าอะไร
เปิดเอา
ครับไปแล้ว
นี่
อันนี้
8 5เนี่ย
อันนี้ปูนี่เลขล่างเลขบนครับปู
นี่ล่างนี่ล่าง
คือทอดก็มาเยี่ยมไปสิละปู่เอ้ย
โอ้ 85บ่ปู
นี่มักตัวนี้มัก8แห้งกว่าหา
ครับ
โอ้ครับ
แต่กี่วันมันหามไล่เบิ่งเลย8หลายกว่า
นั่นเดี๋ยว
แปดหลายกว่าหาที่
นาน
บ่มาตัวบานนี่
ปู่
อันสองในปูน่ะ2กับ9ยัง
นี่ละนี่ละ
บ่งานนี่
โอ้สอง
นี่ละ
มาส้น
บ่งาน
8 2 8
หลาย
เมื่อปู่
3 8 5
อืม
บ่งานกับผมมาปัญหามาแห้งนี่ปู่
นี่ละบัน
ยิบบ่มาบานนี่ พี่น้องเอ้ย
82 83 85 ปู
ว่าสิมาเยี่ยมยามมาซื้อบ่แม่นเลย
8 8 8เนี่ยเอา8เลย
เอาแปดมาปู
ครับ
8 หลาย
แปดมาแห้งมาผม
โอ้ 8
มา
แปดบนล่างปูนี่
มาแฮะ
บนล่างติปู่
8 บนล่างแต่ว่าล่างละมัก
ล่างล่าง
แปดล่าง
มาล่างบ่ปู่
ตัวนี้ก็8ขึ้นบน
ครับ
1 8 9
โอ้189
8มันทั้งบนทั้งล่างอยู่
งวดนี้
แต่ว่ามัน8นี่แหละแบบเป้าเลย
ครับ
8นี่เอา8นี่แหละหลาย
บาแรมเขียน
นี่เด้อนี่
82 83 85บ่ปู
นี่แหละมันคือลงขีกนะเลข
ครับ โอ้ครับ
ท้ายมันสิขีก
ไทยขีกบ่ปู่
แม่นน่ะ ท้ายขีก
บนหรือล่างนี่
ล่างล่าง
ล่างล่างได้ ท้ายขีก
ล่างล่างวิ่งก็ได้ปู
ห่างเลยใส่หอดสระอุ
8นี่แล้ว
เอาล่าง
นี่เฮ็ดลงขีกเลย มาขีกลงขีก ขีก
ดึงกล้องใส่ จ่อ
มาลงขีกนี่ขีกลงขีก
โอ
เดี๋ยวทำไมเบาแหลมบ่มาทายเนาะปูเนาะ
้ ครับ
สูตรลงขีกมาทิมนี่ตัวนี้
ครับ
นี่ไปขีกแล้วไง เห็นบ่เก้าลงขีก้
โอ
อืม
อันนี้เป็นชี้คู่บ่ครับปู
9 แม่นละเห็นบ่
อันนี้สูตรบนติปู่
นี่ดินี่
บ่ล่างล่าง
ที่สูตรล่างตินี่
มันลงมา
สุชี้คู่
ขีกคูณอะไรนี่
อืม
8 5 8
ครับ
7 นี่ที่7
วันนี้3กับหารบ่ปูฉีกเนาะ
นี่เอาจากนี่แค่นี้พอ3กับหาย
ครับผม
8 3 8 5พอเลย
83
8 3 8 5 ล่าง
83 85
แม่นละ
มันตัวนี้บ่ต้องเอามา
83 85 ติ
เอามาเนาะคนละสด
วิ่งล่าง8
ยำ
ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ
โอ้วิ่งล่าง8ติปู่
้ 8 ล้านเปอร์เซ็นต์
แม่นแม่น คิดแล้วหลายหลายสูตรแล้วแปดมื้อนี่นะมันจะแปด
เอามาวางพี่เนี่ยปู FC พวกเบิ่งนำเนี่ยปู
<laughs> เราขัดหาตัว
โอ้ย ปูยันแต่ FC เอา
นั่นนั่น
ยันแต่ FC เห็นสูตรนี่ปูโล
บอกเห็นตัว ว่าไม่เบิ่งได้ตัวบอกสูตรบ่ให้เบิ่งได้มีแต่เอามาเขียนแทน
ครับผม ครับเนี่ยตัวเลขเนาะปูเนาะบ่มีสูตรเนาะ
มีแต่ตัวเลขเด้อบ่มีสูตรได้อยู่นี่เด้อ
ครับผมโอ้นี่048นี่ก็8อีกเนาะปู
มีแปด
โอ้งวดมัน159มาเก้าเนาะ
มีเด้ นะ นี่เด้นี่นี่นี่
มีเจ็ดบ่ปู่
7ก็มี
เจ็ดก็มี
นี่นี่นี่
7มี 278
นี่ อันนี้มัน ชนกันดูนี่แล้วมันติด
ตัวใดส่วนกันแห้งปู่รอบนี้
แปดนี่แล้ว
โอ
โอ้ 8
้แปดติ
แปดกับแปดเพื่อนนี่
8 8
ครับ
โอ้8หลาย
8ฟังนี่กับ8คือกัน
เด็กปู่ว่าแปดมาแห้งเด้อ FC
ล้านเปอร์เซ็นต์ได้หลักสิบ
นู่นล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ติ
คือเก่าว่าหันละล้านเปอร์เซ็นต์
ผมอันนี้หลักสิบเลยนะปู8เนี่ย
โอ้
หลักสิบเลยงวดนี้ก็ได้
หลักสิบ
แปด
คนนี้
เงาอะไร
โอ้8วิ่งตัวเดียวบ่ปูใช่บ่ปูเนี่ยไปแล้ว
นั่น
วิ่งตัวเดียวว่ะ
ตัวเดียวนี่แปด
โอ้จะงวดละปูเขามาน่ะปู
โอ้ยหลายงวด
ปูน่ะเจ้าคุณน่ะ
นี่เอามาใช้ตัวนี้กับหานี่ตัวเด่นสองตัว
ป้าโธ่
นี่ละ
0481
ปูมาคิดท้ายนี่8385
โอ้ 8385
คันมักคู่กับ8286ไว้นั่นจังหน่อย
โอ้ยหลุดเลยเหรอปู่คันว่างั้น
เนาะ
เนาะหลุด
นั่งเท้าเลยแล้วก็รุด
ครับคันหลุดเนาะปู่เนาะ
นั่งเท้าเลย
คือกันว่าหันนั่งเท้ารถไปรูดเก่าล่าง ด้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ผลน่ะล้านเปอร์เซ็นต์ปู
วันนี้เลขวิ่งลูกสาวปู่มาไปครับปู่
มา3 2กับ3
มาสองกับสามบ่
สองสาปู
นั่นแหละใช่83หัน
นั่น83
เลขวิ่งลูกสาวปู่แม่นเด้อเลขวิ่งลูกสาวปู่เพราะว่า
ลูกสาวปู2กับ 3
แปดสามตัวเน้น
ครับ
83ตัวเนี้ย
นั่
85ตัวกันเนาะปูเนาะ
นละ85ตัวกัน
ครับผม
ปู่38 2กับ3
83เน้นๆเลยเน้นสุด
83เนี่ยวะ
มาสามตัวบน
โอ้บนบัตรนี่
บัดนี้มาเลขบนที่ปู่
นี่เนี่ยแล้วมันก็มาเข้าอันผู้บอกนั่นนี่8กับ9นี่เลย
โอ้ย
189นี่ นั่นตัวมอมอนผู้เฮ็ดไป นี่สามตัว
FC ก็เอาไป
มาสามตัวบน
จับเบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อ
เด้บ้าน มาสามตัว
สำหรับเลขปู่38
ตัวบน ปูบ่ทันได้จดเอาอยู่ผม
<laughs>
อันนี้บ่ผมครบบนบ่ผมนี่
บ่ ครบบนครบ
มีโอกาสออกสามตัวอยู่นี่วะ
สามตัวอยู่นี่เห็นดีบ่หันเห็น
ให้พี่น้องคนวิ่นเอาบ่ครับ โอ
นี่ดีเห็นบ่หัน
้ อันเนี้ย
มู่นี่เดียแม่นเบิดเพิ่น
903พี่น้องเบิ่งเด้อครับเขามาครับพี่น้องหลายงวดแล้วเดี๋ยว
นี่ มู่นี่ นี่ นี่คืออะไรนี่เห็น
บ่าวแหลมสิเขียนพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
คุณอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้ยผมเห็นเลขปู่อยู่หั่นผม
สามตัวบนจะฝากเด้อปูครบบน
เพิ่งไปจับใส่บ่ถูกตัวปู่
เนี่ย
สามตัวครบมาครบบนนะปูเนาะ
นั่นเดียว
มา
3 4 5
ครบบน
6 7
กับอีกอย่างหนึ่งตัวนี้หาซื้อบ่ได้ไหมปู่
สาม
ลอตเตอรี่ก็บ่มีไหม
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกกับชุดสาม
สี่
ลอตเตอรี่บ่มีเลยน้ำแผงใส่กะยา
ห้า หก
จันมาถึงแสนหนึ่งเพิ่นเบิ่งหันเพิ่นขึ้นมาเบิ่งนั่น
เก้า ศูนย์
มาครบบน
อืม
มา
03
ครับ
ครบบน
30นี่
ครับ
บ่ได้แสนหนึ่งบ่ได้หัน
ผม หาซื้อลอตเตอรี่อ้อม
บ่มีหรอก
โอ้ยถีบบ่ได้ปู่
วันนี้อันซุ่มปูจับคู่ไว้ใส่บันปู
ปูจับให้ไปเลขบน
ผู้ เอานี่แล้วล่ะ198โอ้189นี่ล่ะ นี่เด่นนี่ปูนี่
189ที่โอ้ยเขา
189นี่ปูยังเฮ็ดให้เบิ่งอยู่นี่เด้
สมมักกี่ตัว
โอ้
นี่
นี่แม่
โอ้ชุดนี้
โอ
189 นี่ก็ตัวนี้ก็
้
79
179นี่เดี๋ยวว่าหันนี่
179 189
อันนี้คือเลข 3ตัวมาปู
จับคู่ใส่เด้อครับ FC หาตัว
นี่ละนี่
1
9 นี่เห็นบ่
จับใส่ เลขปูนี่
90
7
03 019นี่งวด 19เขาเจ้าถืออะไร
9 1 8 9
เมื่อทีบเลย19เห็นบ่นี่
อืม
8อยู่หลัก10เนาะปูเนาะรอบนี้
เด่น 189 นะปูเนาะ
8 10คือก่อน
ครับ
นี่ งวด19นี่ถือแล้วนะชุ่มเขาเจ้าแปลมาเห็นบ่
ผม
ที่เจ้าถืออะไร
ชุดเชียงครบสี่ตัว
เลขขี่อยู่ท้ายบ่ปูรอบนี้
แม่นน่ะขีดไทยได้
สี่ตัว
ได้ 4ตัว
ครับ
อันนี้
โอ้
เลขปูว่าเลขขี่อยู่ท้ายเด้อ
1
188 นี่
ครับ FC
โอ้ 178นำ
ขีดไทยได้หมดนะ
179
178
เอาสองคู่เท่านี้ละนี่ร่อง
เจ้
อืม
หนึ่ง
โอ้อัน
บ่เชียงไปทั้งสี่คู่รถ
มา
188นำผม
เออ 188นำครบเออ
นะครับ
โอ้ยเขียนเป็นไรตัว
เออก็เน้น189เนาะปูเนาะ
189เนี่ยนะปู
ตอนนี้เลย
ปูเน้น8 เด้อครับ
ครับผม
ปูแผ่วเด้อ
อืม
บ่เห็นตัวอื่นเห็นแต่8ของปูเน้น8 <laughs> โอ้ เลขปูแม่นคักแท้เด้อเลขปู
นี่มัน มาสู่ตัวนี้ละ
ใช่ครับปู
เบิดปีได้ปูจะบอกเลย
อืม
หลักสิบล่างเบิดปีมันมาชนตัวนี้ปูจะบอก
หลักสิบล่าง
ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วฉันปูจะว่ามันถืออีหลีเด้ว่ามั้นเว้าเหรียญเด้
โอ
เห็นบ่หัน9 ล้านเปอร์เซ็นต์วิ่ง9ขึ้นบนทั้งล่างครับ
แม่นอยู่ปู
เขาเห็นบัดถิ่นตัว <laughs> ปูบอก
เห็นครับ ผมยังติดตามปูอยู่ตลอดครับ
ปูนี่แหละอ้ายใต้เพิ่นอยากมาปู มื้อนี้เลยพามา
อืม
โอ้
มาหาครับ
นั่นละ
เดี๋ยวมาหาปู
ผู้บอกผู้ใดวิ่งนี่เด้นี่นาที่สองปูเอาลงมาไป หลักสิบล่างอย่างเดียวเห็นเบ้าหันนี่ปูว่องไปก่อนเลย้ 9
โอ
ครับ
โอ้
ป้วงไว้อีกแล้วนี่8
แปด
มื้อนี้วงแปดมาปู หลักสิบลาง
หลักสิบล่าง
มันมีหลักสิบลางมี4 6 8มาปู
เนี่ยมีเท่านี้เลย
มี4 6
มี
อืม
นี่เห็น
8
สี่
บานี่
มีสี่มีหกมีแปด
ตัวมาส่วนปูจะบอก
4
ตัวมาส่วนตัวมันถือดี
8เน้นที่8
นี่มาส่วนหลักสิบเห็นบ่นี่8นี่
ครับ
โอ้นี่ 0048
เห็นบ่หันยะ 9 เห็นบ่หัน
ผม
อืมส้น
ครับครับเห็นอยู่ปูวังหันรอบวังหัน
นี่นะนี่ 9 8
อืม
ครับ
ส่วน8
ชน
แต่ว่าหาซื้อบ่ได้
อืม
หาซื้อบ่ได้ปู แต่ว่า
เออ
8นี่เห็นบ่ส่วนเก่าเห็นบ่
ครับ
นี่6เห็นบ่นี่
อืม
ครับ
6 5เห็นบ่
ถ้าว่าเรียกปู38ให้ว่า
เออ
หาซื้อบ่ได้เลยกันว่าแต่ปูเอ้ยปากขึ้น
เออ โอ้หลักสิบแปดเนาะปูเนาะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับโอ้ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ยฟังเบิ่งเอาเด้อปูเว้าแล้ว
อืม
เว้าแล้วเราหัวพร้อมเด้อครับ
ปู ไรเบิ่งแล้ว
คันปูได้หัวพร้อมก็บ่ธรรมดาครับเลขปู
อ้าว ที่กี้ปูว่ามันหาบ่แม่น
โอ้
มาเบิ่งไล่ไปแล้วมา สู่8บ่ได้เลย ตัวมันเคยถือเด้ก็ถึงมาเบิ่งมาคือพอตัวมันถือว่าเท่านั้นไหม
ครับ ครับ
ครับตัวมันถือว่าซะ
ถือว่าเท่ามันมาส้นกันไหมปูว่าโอ้ยมันแปลกผิดตัวว่าซั่นดอกจังซี่แหละย่ำมันหลงมา
อืม ครับผม
ย่ำมันหลงปู
ครับอืม
ว่า นี่บ่ขึ้นพอตัวนี้เลย
โอ
โอ้มันมา
้
อื
แปดผิด
เออ <laughs> มันหลายหลายสูตรเนาะปูเนาะ
ม
มันหลายสูตรมันขึ้นบัตรมาลัยบางโอ้สูตรมันถือดี
อืม
ครับ
ๆเรื่องแปดเลย
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์
หลักสิบล่างแปด
โอ้นี่ละ มักหม่องปู่บรรยายเลขเรา
อืม
หัวความนี่ละหม่องเลขปู่เขาดี
เออ โอ้
เล่าอารมณ์ดีครับปู่
เด้อเด้อเด้อเท่านี้เด้อ
ครับ
เห็นบ่ปูว่ามันสิว่าเก่าก่อนลังเก้า
<laughs> นั่น
ไอ้สิว่าแปด
อืม
วันนี้จะมาแปดที่ผมลัง
โอ้ยแต่เบิ่งเนี่ย
อืม
พี่น้อง FC ฟังไว้เด้อพี่น้องครับงวดที่แล้ว
วันนี้ว่าแปดบัดนี้ติ
งวดนี้ปูว่าแปดครับผม
โอ้ ปูเยอะบ่มาเบิ่งสูตรตัวมันเคยถึงบ่
พี่น้อง นี่ครับเบาแหลมมา
ครับติดตามไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ
ว่าแต่หามันบ่แม่นบัดมาไล่เบิ่งดอกห้วยมันบ่แม่น
คุ้มคุ้มคุ้ม
มันแม่นแปดปีตัวซะหน่อย
โอ้ย สมมุติผมบ่มาอีกเนาะปูเนาะ
โอ้ ย
อืม
นี่แม่
อืม
มาไล่อันตัวมันถือบ่เซา
อืม
เออ
หลายงวดแล้วตัวเขามัน
ครับ
โอ้ยนี่นาที่สองเด้อนี่เด้อ
โอ
ที่สองแล้วพี่
้
อืม
นาที่สองเนี่ยชุดปั้นแล้วนั่น
น้องเอ้ย มึงเอารถ
อืม สี่กับหกนี่บ่แม่นบ่ปู
ฮะ
สี่กับหก
นี่ตัวรักหน่วยนี่มันปีละมาหัน นี่ปูไปซื้อ95นี่หลายๆเห็นบ่
อืม
95ตัวหลายๆเห็นบ่หัน
อืมหาบ่มาซ้ำ
บ่มา
อืม
ไปถือ99คนปู
เออ
ไปถือ99เด้นี่เด้ก็สิถือ99มันเห็นบ่
อืม
ปูว่ามันหลายไปเก่านี่ก็ได้
ได้ยักใบละปู่ลอตเตอรี่เก่า
นั่นแหละปูถือ99ได้มั้งหัน นี่ มีแต่เก้ากับเก้า
ๆปาดโธ่ สะพ่อเรียกเป๋าเนาะปู่เนาะ
โอ้ใครวะมันสิมางอมาไว้แท้ว่าซั่น
เอ อ
อืม
เออ
9 9 9 9เห็นบ่
อืม
เห็นบ่นี่6 6 6 6เห็นบ่
ครับครับ
โอ้บัดนี้เก้าโอ้82 83
นี่
รอบนี้สองคือเห็นหลายอยู่ปู่
อืม
นั่นละมันปูเฮ็ดลงน่ะมันลงขีดน่ะ
ครับ
แต่ว่าคือไว้นั่นเนี่ย
สองเป็นหลักใดปู่
ฮะ
ทักหน่วยทักหน่วย
มันอยากไปนำกันอยู่เรื่องเที่ยก็ได้ นี่เด้เห็นบ่มัน
อืม
สองสองสามตัวนี้นะ
มันมีอยู่แล้วแปดนี่ละขึ้นก่อน
ปูอันนี้มันนี่ยังผม2326นี่
โอ้อันละสูตรคนละสูตร
คนละสูตรคนละสูตร
โอ้คนละสูตร
มันส้นสองน่ะผมเว้าอยู่นี่
ต้น
โอ้สองชนครับ
สอง
อืม
นี่
เอาไปว่าให้เอาไว้น้ำแน่นี่ 82
ผมโอ้เลยติดไว้น้ำ
อืมเออเออ
83 ปูก็ยังว่าอยู่82
82
83 86มันเอาไว้แน่
82 83 86
อืม
มันแปดมันอยู่นี่แล้ว
2
ครับ
อืม
83
เห็นบ่นั่นแหละนี่แหละอยู่นี่
โอ้ยบัดนี้ กระจ้าง
บ่มีแล้ว
โอ้ยปูมันใจแห้งได้ว่ามันส้นโตเคยรับทิพย์นี่ไหม
แจงแล้วปู่บัดนี้ ครับ ครับ
ครับครับ
6
โอ้
มันเคยส้นตัวรับทิพย์นี่ มาคือพอจริงโอ้มันบ่แม่นขาส้นสนุก
ครับ
มันแปลกตัวนี้ป้าบด้วย
อืม
จะบาเขียนออกอยู่นี่
ผม
นี่มันเขียนออกหัน
อืม
อันนี้คือหลักสิบล่าง
ลักทิพย์ทิพย์หน่วย
468เบาแหลมเขียนไว้พี่น้อง
นี่
แปด
นะครับ
หน่วยเลยตัวนี้เลย
ครับ
นี่เดี๋ยวนี่
อันนี้รักหน่วยอ๋อนั่นรักสิบ
สามกับห้ากับหกนี่ปู่
ปูซื้อนี่เดี๋ยว
356 นี่บ่รักหน่วยปู
ลงไหม
นี่เด้นี่มันตอนนี่ตอนมันนี่เด้
สามกับห้ากับหกหลักหน่วย
โอ้ 356
356
นี่ปูซื้อเดี๋ยวนี่8 3 8 5ร่องไว้นี่
อืม 83 85
ตัวนี้แหละ
ครับอันนี้หลักหน่วยเนาะปูเนาะ
นี่หลักหน่วยด้วยนี่เด้อ
ครับ
มันต้องงอมา
เออ
<laughs> ต้องงอมา
83 85ที่ปู
ครับ
นี่ต้องงอมานี่
หนักหน่วยล่าง
ถ้าหกเดี๋ยวปูถ้าหกเดี๋ยวจับใส่ตัวเลยครับ
3 5 6
86
86ไปเสร็จแล้วล่ะนี่8มันมีอยู่แล้ว8นี่
อืม
บ่ทันผิดจักเที่ยเลยนี่
ครับ
อืม
นี่นะหลัก
แต่ว่า 86บ่มานำกันนี่เนาะปูเนาะนี่บ่เคยมานำกันนี่
นั่นละปูมักเอา83 85ตัวนี้
ครับครับ
ครับผมเอาขอกราบนมัสการครับป
นี่นั่นูละมีส่วนนี้ละเลข
ครับผมครับผม
ครับผม
ครับสรุปสำหรับเลขปู่38นะครับเด้อ มาครบบน 3 4 5 6 7แล้วก็9แล้วก็0นะครับเด้อเลข3ตัว ปูจับคู่ให้179 189วงกลมตารางสีแดงไว้นะครับตัวเด่น178แล้วก็188ส่วนเลขล่างวิ่งที่8นะครับ เลขปู่38หน่วยล่าง3 5 6 8เป็นหลัก10ครับ ปูจับคู่ให้86 82แล้วก็83 83วงกลมสีแดงตารางสีแดงไว้ครับคือตัวเด่น85กับตัวเด่นคือกันเด้อครับเด้อ ติดตารางสีแดงไว้เลขวิ่งปู่38คือ2กับ3นะครับ ครับก็ให้ FC แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ แคปหน้าจอไว้ครับ สำหรับเลขปู่38รอบนี้ งามครับเลขปู่38รอบนี้ ของว่า FC ทุกคน คือสิมักไปนำกันอยู่ดอกที่เนาะสำหรับ รอบนี้คลิปนี้ก็ แอดมินก็เพิ่งมาทำคลิป เป็นรอบยกแรกแห่งมันของอยู่วัดปู่38เด้อครับเด้อ ขอ FC ทุกคนทุกผู้ทุกคนนี่ แคปไว้แล้วก็เบิ่งเป็นแนวทาง เสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเด้อ <coughs> ครับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับเด้อคลิปหน้ายังมาพอกันไหม ขอให้ FC สุขๆมันๆไปนำกันนะครับเด้อสวัสดีครับ